สวัสดีทุกคนชื่อของฉันคือฮาเป้และยินดีต้อนรับกลับสู่การศึกษาเคสอีกครั้งไปกับฉันวันที่ 29 เมษายน 2542 ในคืนนั้นเกิดอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีอำนาจมากมายและเราทุกคนรู้ดีว่าเมื่อพูดถึงอำนาจพวกเขามักจะได้เปรียบเสมอสำหรับคนธรรมดากฎหมายมีอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับคนที่มีอำนาจและอิทธิพลที่มากโดยเฉพาะคนที่มีการสนับสนุนทางการเมืองกฎหมายก็มีอีกแบบหนึ่งและฉันไม่ได้พูดแบบนี้จากอากาศธาตุเราทุกคนจำคดีปูเน่ไพคดีเจียขานคดีอาจี้คาได้ซึ่งอำนาจและเงินถูกใช้เพื่อเลื่อน ความยุติธรรมหรือบางครั้งผู้กระทำผิดก็ไม่เคยถูกลงโทษเลย ดังนั้นในคดีนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าคนที่มีอำนาจอยู่เหนือกฎหมายของประเทศเราด้วยซ้ำและนี่คือคดีที่สื่อโดยเฉพาะสื่อได้ช่วยเหลือมากกว่ากฎหมายเสียอีกมาดูกันว่าเคสวันนี้เกี่ยวกับเจสสิกา ลาลจะเป็นอย่างไร บีน่ารามานีเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในเดลีสังคมชั้นสูงที่เรียกกันแบบนั้นเธอคบหากับคนใหญ่คนโตรวมถึงดีไซเนอร์แฟชั่นนักการเมืองดาราและอื่นๆบีน่ารามานีเป็นเจ้าของสถานที่ชื่อคูตูบคอลอนเนตในย่านเมราอุลีของเดลีซึ่งสามารถมองเห็นวิวคูตูบมีน่าได้ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ดังและคึกคักมากคูตูบคอลอนเนตจัดปาร์ตี้ทุกวันพฤหัสบดีและในปาร์ตี้เหล่านี้มีคนดังและคนมีชื่อเสียงมาร่วมมากมาย ดังนั้นวันที่ 29 เมษายน 2542 ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีก็มีการจัดปาร์ตี้ที่คูตูบคอลอนเนตเช่นกันแต่ปาร์ตี้นี้แตกต่างจากปาร์ตี้ทั่วไปมันถูกจัดเพื่อเป็นงานอำลาของจอร์จเมลฮอตสามีของบีน่าจอร์จเป็นพลเมืองแคนาดาแต่เพิ่งแต่งงานกับบีน่ามาไม่กี่ปีหลังจากอยู่ที่อินเดียมาบ้างแล้วจอร์จกำลังจะออกเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก ดังนั้นบีน่าจึงจัดปาร์ตี้นี้เพื่ออวยพรเขาและเหมือนปาร์ตี้ทุกครั้งมีคนดังมาร่วมมากมายและเพราะมีคนมีอิทธิพลมากมายบาร์เทนเดอร์และบริกรส่วนใหญ่เป็นนางแบบทั้งนั้นและในบรรดาบาร์เทนเดอร์เหล่านี้มีคนชื่อเจสสิกา ลาลอายุ 34 ปีเจสสิกาเป็นนางแบบแฟชั่นและเธอมาที่ปาร์ตี้นี้เพราะเพื่อนชื่อมาลินีรามานีชวนมัม ฮาลินีเป็นดีไซเนอร์แฟชั่นและลูกสาวของบีน่ารามานี ดังนั้นมาลินีจึงให้งานเจสสิกาเจสสิกายังพาเพื่อนชื่อชายันมุนชีมาด้วยเพราะยิ่งมีบริกรและบาร์เทนเดอร์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีสำหรับพวกเขาชายันก็เป็นนางแบบเหมือนเจสสิกาและฝันอยากเข้าวงการภาพยนตร์อยากเป็นนักแสดงใหญ่แต่ในฐานะรายได้เสริมเขามาทำงานบาร์เทนเดอร์ที่นี่เหมือนเจสสิกา ปาร์ตี้นี้ที่คูตูบคอลอนเนตดำเนินไปอย่างคึกคักเหมือนปาร์ตี้ทุกครั้งและตามที่บอกมีคนมาร่วม 300 400 คนที่นี่มีคนมารวมตัวกันมากจนอาหารและเครื่องดื่มหมดก่อนปาร์ตี้จบ2 ชั่วโมงก่อนที่จะไปต่อฉันขออธิบายก่อนคูตูบคอลอนเนตเป็นคฤหาสน์ใหญ่ที่มีร้านอาหารชื่อทามาเรนคอร์ดคาเฟ่ชื่อทามาเรนคาเฟ่และพื้นที่เปิดโล่งปาร์ตี้เกิดขึ้นในพื้นที่เปิดโล่งนั้นหลังจากอาหารและเครื่องดื่มหมดก็ดึกมากแล้วและปาร์ตี้ใกล้จะจบเจสสิกาและมาลินีกำลังทำความสะอาดในทามาเรนคาเฟ่และเก็บของที่กระจัดกระจายให้เข้าที นะพวกเธอหัวเราะคิกคักกันและได้ยินเสียงปาร์ตี้ด้านนอกแต่ในปาร์ตี้นี้มีชายคนหนึ่งที่พาความสนใจมาด้วยเพื่อน3คนและทั้ง4คนดื่มเหล้าที่บ้านก่อนมาซึ่งเรียกว่า pregame แต่ปาร์ตี้ของพวกเขายังไม่จบพวกเขาคิดว่าถ้าไปปาร์ตี้แล้วไม่ดื่มก็ไม่ใช่ปาร์ตี้แต่โชคร้ายที่เครื่องดื่มหมดแล้วและพวกเขามาช้า เมื่อพวกเขาเข้ามาในที่นี้พวกเขามองไปรอบๆและเห็นว่าบูธทั้งหมดหมดแล้วพวกเขามองหาบาร์เทนเดอร์หรือบริกรแต่ไม่เจอสุดท้ายสายตาพวกเขาหันไปที่ทามาเรนคาเฟ่ซึ่งห้ามเข้าและทั้งสี่คนก็เดินไปทางนั้น ราว1 นาฬิกาถึง1 นาฬิกา 30 นาทีของคืนนั้นเมื่อทั้งสี่คนเข้าไปในทามาเรนคาเฟ่พวกเขาเห็นหญิงสองคนยืนอยู่ใกล้เคาน์เตอร์บาร์และชายคนหนึ่งนั่งใกล้เปียโนร็อกใครบางคนทั้งสี่คนเดินไปที่เคาน์เตอร์และในนั้นชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อยืดสีขาวและกางเกงยีนรวมถึงชายอีกคนที่ดูเหมือนหัวหน้าหมู่ถามสองสาวว่ามีเครื่องดื่มเพิ่มได้ไหมแต่เพราะบาร์ปิดแล้วเจสสิกาจึงปฏิเสธหลังจากได้ยินคำปฏิเสธชายคนหนึ่งตะโกนขอเครื่องดื่มอีกครั้งแต่มาลินีปฏิเสธด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดแต่ทั้งสี่คนยังไม่ยอมไปดูเหมือนพวกเขาไม่เข้าใจหรือไม่ชินกับการถูกปฏิเสธชายเสื้อยืดสีขาวบอกเจสสิกาและมาลินีว่าเขาต้องการเหล้าตอนนี้และยอมจ่าย 1,000 รูปีสำหรับเครื่องดื่มและตอนนี้เจสสิกาเหนื่อยกับทัศนคติของกลุ่มนี้มากเธอจึงพูดเด็ดขาดว่าด้วย 1,000 รูปีฉันจะไม่ให้แม้แต่คำเดียวแต่สิทธาตวสิทธิ์หรือมานูชามาไม่ชินกับการถูกปฏิเสธเลยคุณเห็นไหมมานูชามาหรือสิทธาตถูกเลี้ยงดูมาแบบได้ทุกอย่างตั้งแต่เด็กและทำไมล่ะเพราะพ่อของมานูวัย 23 ปีชื่อวีโนดชามาเป็นนักการเมืองใหญ่ของพรรคคองเกรสทำงานในแฮเรนาวีโนดชามาเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนและวุฒิ สมาชิกคุณคงเห็นแล้วว่าวีโนดชามากี่อิทธิพลแค่ไหนมนูภาคภูมิใจในเส้นสายทางการเมืองของพ่อจนพกปืนติดตัวเสมอบางทีเพื่อโอ้อวดหรือบางทีคิดว่าอาจต้องใช้สักวันและคืนนั้นในทามาเรนคาเฟ่มานูชามาก็มีปืนที่เขาจะใช้ เมื่อเจสสิกาปฏิเสธให้เครื่องดื่มมนูสอดมือเข้าไปในกระเป๋าและหยิบปืนออกมาแล้วยิงขึ้นฟ้าเขาคิดว่าการยิงจะทำให้เจสสิกาหรือบาร์เทนเดอร์กลัวแต่เขาไม่รู้ว่าเจสสิกาไม่ใช่คนที่กลัวและไม่มีเหล้าเหลือให้เสิร์ฟแต่ตอนนี้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องอัตตามนูโกรธที่บาร์เทนเดอร์ปฏิเสธเขาชี้ปืนไปที่เจสสิกาและเพื่อนๆยืนดูเฉยๆด้านหลังเคาน์เตอร์ชายยันกลัวมากชาเย็นอยู่กับช่างไฟชื่อชิวดาสที่กำลังซ่อมอะไรบางอย่างใกล้เคาน์เตอร์ใกล้เปียโนมีคนชื่อคานราชปูตที่มาหลานชายมาลินีจากไปแล้วและแม้หัวจะร้อนเจสสิก หายังบอกมนูว่าเธอให้เครื่องดื่มไม่ได้เพราะบาร์ปิดแล้วแต่มานูชามาทนไม่ไหวเขากดไกปืนและกระสุนพุ่งตรงเข้าที่หัวของเจสสิกาและเธอล้มลง ตอนนี้บีน่ารามานีกำลังเดินมาที่ทามาเรนคาเฟ่เมื่อเธอใกล้ทางเข้าเธอเห็น 3-4 คนวิ่งออกมาจากคาเฟ่และได้ยินคนตะโกนว่าใครบางคนยิงเจสสิกาใครสักคนยิงเจสสิกาและโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยบีน่ารามานีสงสัยว่ามานูทำแน่ๆเมื่อเธอมาถึงและเห็นมานูเธอสงสัยว่าเขาทำและถามมานูตรงๆว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมยิงเจสสิกาแต่มานูตื่นตระหนกและบอกบีน่าว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแล้ววิ่งหนีไปเจสสิกาถูกนำส่งโรงพยาบาลอพอลโลตอนนั้นและเธอยังมีชีวิตอยู่ขณะที่พนักงานจากทามาเรนคอร์ดรออยู่ข้างนอกรวมถึงชายัตนมุนชีที่เห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเองในฝูงชนนั้นมีพี่สาวของเจสสิกาชื่อซาบรีนาที่กำลังภาวนาให้พี่สาวรอดแต่โชคร้ายเจสสิกาไม่รอดวันที่ 30 เมษายน 2542 เวลา 5:45 น.เจสสิกาลานถูกประกาศว่าเสียชีวิตและสาเหตุคือแก้วเหล้าครั้งเดียวในโรงพยาบาลทุกคนกำลังไว้ใจให้เจสสิกาและอีกด้านหนึ่งมนูกำลังวางแผนหลบหนีกับเพื่อนที่ไปปาร์ตี้ด้วยกันตามที่บอกมานูจะให้ปืนกับเพื่อนที่กำลังจะไปสหรัฐเพื่อให้ปืนหายไปและตำรวจไม่พบอาวุธอาชญากรรมชายันมุนชีเป็นพยานหลักและตำรวจยื่นฟ้องจากคำให้การของเขาแต่ไม่ใช่พยานคนเอ ดียัวมีเกือบ 20-25 คนรวมถึงช่างไฟชิวดาดคานราชปูตที่รอหลานบีน่ารามานีสามีจอร์ดและลูกสาวมาลินีรามานีและทั้งหมดยืนยันตัวตนของมานูชามากับตำรวจ ดังนั้นตำรวจมีผู้ต้องสงสัยแล้วแต่มานูชามาหายตัวไปพวกเขาไม่พบเขาวันที่ 6 พฤษภาคม 2542 มานูชามาเข้ามอบตัวเองและค่อยๆเพื่อน3คนถูกจับได้พวกเขาคือวิกัสยาดัฟลูกชายนักการเมืองดีพียาดัฟอาโลขันนาและอามาดีฟซิงกิละที่ทั้งคู่อาศัยในโกลาตำแหน่งสูงหลังจากจับกุมและมานูมอบตัวครอบครัวเจสสิกาคิดว่าตอนนี้ความยุติธรรมจะมาแล้วแต่พวกเข หาคิดผิดพวกเขาลืมไปว่ากฎหมายสำหรับคนธรรมดาและคนมีอำนาจต่างกันเพราะคนที่มีอำนาจและเงินสามารถบิดเบือนกฎหมายได้และในคดีนี้ก็เกิดขึ้นจริงชายันมุนชีคานราชปูตและชิวดาสที่เคยยืนยันตัวตนมานูในศาล3คนนี้จะเปลี่ยนคำให้การชิวดาสที่เคยบอกว่าเห็นมานูยิงในศาลเปลี่ยนว่าเขาไม่ได้อยู่ในคาเฟ่แต่บนดาดฟ้าคานราชปูตที่ยืนยันที่สถานีตำรวจในศาลบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในเดลีวันนั้นชายันมุนชีที่เรียกตัวเองว่าเพื่อนเจสสิกาซึ่งคุณคาดหวังว่าเขาจะพูดความจริงเพื่อความยุติธรรมเพื่อนในศาลบอกว่าเขาไม่รู้ภาษาฮินดีดังนั้นไม่รู้ว่าตำรวจถามอะไรที่สถานีเขาแค่พยักหน้าไปตามเขาไปถึงขั้นบอกว่าคำให้การที่เซ็นเป็นภาษาฮินดีทั้งหมดและเขาไม่เข้าใจฮินดี ดังนั้นเซ็นเพราะได้ยินชื่อเจสสิกาและเขายังปฏิเสธที่จะยืนยันตัวตนมานูชามาบอกว่ามีกระสุน2นัดแปลว่ามานูไม่ได้ยิงเจสสิกาวันนั้นซาบรีนาเสียความหวังทั้งหมดไม่ใช่แค่ซาบรีนาแต่คนทั้งอินเดียที่ติดตามคดีนี้ต่างเสียหวังทุกคนเห็นในศาลว่าคนรวยและมีอำนาจข่มขู่พยานให้เปลี่ยนคำให้การและคนทั่วไปทำอะไรไม่ได้การพิจารณาคดีดำเนินจากปี 2542 ถึง 2549 แต่เพราะขาดหลักฐาน โดยเฉพาะไม่พบอาวุธและพยานเปลี่ยนคำให้การมานูชามาและเพื่อน3คนถูกปล่อยตัวและประชาชนไม่พอใจกับผลลัพธ์ ตอนนี้คนไม่พอใจกับผลลัพธ์ของคดีนี้และเราเคยเห็นเสมอว่าสื่อโดยเฉพาะข่าวชอบปรุงแต่งอาชญากรรมเพื่อเพิ่มเรตติ้งแต่เคยมียุคหนึ่งที่สื่อและนักข่าวทำหน้าที่อย่างถูกต้องและในคดีนี้ก็เป็นแบบนั้นสื่อและนักข่าวทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบและพวกเขาช่วยคดีเจสสิกามากที่สุด ความจริงของ3พยานใน Witness การฆาตกรรมคืออะไร ในรายการพิเศษของทลกะและสตานีวันนี้จะมีการเปิดโปงที่น่าตกใจในปี 2549 ทลกะทีวีซึ่งเป็นช่องข่าวใหญ่ในตอนนั้นและดังเรื่อง Sting Operation นักข่าว2คนทำ Sting Operation กับพยานหลักชายันมุนชีคานราชปูตและชิวดาสซึ่งทำให้คดีพลิกผันหมด Sting Operation เผยว่าชิวดาสและคานราชปูตได้รับเงินจากพ่อมานู ชามาและถูกข่มขู่จึงเปลี่ยนคำให้การทำไมคุณกลัวขนาดนั้นชิวดาสแม้คุณต้องกลัวแล้วทำไงล่ะใครข่มขู่คุณชิวดาสคุณบอกตำรวจถูกต้องแล้วใช่ไหม ผมใช่ทุกคนรู้ว่าใครทำอะไรคุณก็รู้แค่เราทำอะไรไม่ได้คุณฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นฉันไม่ได้อยู่คืนนั้นใช่ไหมคุณอยู่คุณบอกตำรวจถูกต้องแล้วใช่ไหมฮีมานูชามาใช่ไหมแม่ทุกคนบอกหมดฉันบอกอะไรแต่ฉันช่วยคุณไม่ได้หลังฆาตกรรมเจสสิกาคานกลายเป็นเศรษฐีปุ๊บปั๊บคานที่เคยพูดถึงเหรียญเดียวเริ่มเล่นหลักล้านหลานชายจิตเอนทราบอกชัดว่าคานได้รับเงินเพื่อปิดปากเงินพวกนั้นไม่มีมาก่อนบางทีพวกเขาติดต่อแล้วให้เงินล่อให้โลภคานยืมเงินซาบรีน่า500 รูปีเพราะต้องการเงินตอนนั้นและเพราะเขากำลังทำงานส่วน ชายันมุนชีก็ถูก Sting Operation โดยนักข่าวปลอมตัวเป็นเอเย่น casting จากสหราชอาณาจักรถ้าคุณจำได้ชายันมุนชีฝันอยากเป็นฮีโร่ใหญ่เป็นดาราใหญ่ ดังนั้นเมื่อมีเอเย่นอยากพบเขาไม่เชื่อแต่ก็ไม่ปล่อยโอกาสหลุดมือนักข่าวที่ปลอมเป็นเอเย่น casting บอกว่าหาหนุ่มที่พูดฮินดีและอังกฤษได้ดีและชายันตอบว่าพูดทั้งสองได้ดีเรียนฮินดีที่โรงเรียนเขาพูดฮินดีกับเอเย่นทั้งหมดและเมื่อถามเรื่องคดีเจสสิกาเพราะหน้าของเขาออกสื่อหมดเอเย่นถามว่าคดีเจสสิกาเป็นยังไงบ้างชายันบอกว่าทุกคนรู้ว่าใครยิงใครแต่เขาไม่พูดไอดอและคลิปเหล่านี้จากสตาร์นิวทำให้เกิดความฮือฮาทั่วประเทศประชาชนอินเดียโกรธมากตำรวจก็โกรธที่ถูกเยาะเย้ยในศาล ดังนั้นจากแรงกดดันสื่อและประชาชนในปี 2549 จะมีการพิจารณาคดีใหม่จับกุมมานู ชาร์มาและเพื่อนๆอีกครั้งและหลังจากดูหลักฐานและวิดีโอ sting operation ศาลตัดสินมานู ชาร์มาจำคุกตลอดชีวิตและวิกัสยาดาฟกับอามาดีฟซิงกิลาจำคุก3 ปีสุดท้ายซาบรีนาถอนหายใจโล่งมอกเธอสู้เพื่อผู้กระทำผิดกับน้องสาวมานานเพื่อให้น้องได้ความยุติธรรมและสุดท้ายเจสสิกา ลาลได้รับความยุติธรรมแล้วแต่เธอจะรู้สึกสบายใจที่คนที่พรากน้องไปถูกลงโทษใช่ไหมใช่คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นข้อความสำหรับทั้งประเทศว่าความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ผู้คนหมดศรัทธากับกระทรวงยุติธรรมว่าถ้ามีคนมีอำนาจเกี่ยวข้องเราจะไม่ได้รับความยุติธรรมแต่ฉันคิดว่านี่คือข้อความสำหรับทุกคน วันที่ 2 มิถุนายน 2563 มานู ชาร์มาได้รับการปล่อยตัวจากคุกทหารในเดลีเนื่องจากพฤติกรรมดีข่าวการปล่อยตัวทำให้ซาบรีนาไม่สุขไม่ทุกข์เพราะตอนนี้เธอให้อภัยมานู ชาร์มาแล้วเธอแค่อยากให้น้องได้ความยุติธรรมและเมื่อมานูเข้าคุกน้องเธอก็ได้รับแล้วซาบรีนาคิดว่าหลังจากติดคุกหลายปีและพฤติกรรมมานูเปลี่ยนไปในทางดีตอนนี้เขาก็ชดใช้บาปแล้วและเธอพอใจกับเรื่องนั้นหลังออกจากคุกสิทธัตถ์วสิทธิ์หรือมานู ชาร์มาแต่งงานกับหญิงสาวชื่อพริติ1 ปีหลังมานูออกจากคุกซาบรีนาลานเสียชีวิต หากโรคตับขณะที่ซาบรีนามีชีวิตเธอคิดถึงเจสสิกาทุกวันเพื่อรำลึกน้องสาวเธออยากตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยผู้หญิงที่ลำบากในการหาความยุติธรรมหรือคนที่เจอสถานการณ์เหมือนเจสสิกาและฉันดีใจมากที่ครอบครัวเจสสิกาได้รับความยุติธรรมของตัวเอง และได้ในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นความยุติธรรมเพราะเราเห็นคดีหลายคดีในอินเดียที่ครอบครัวสู้ไม่หยุดแต่ไม่เคยเห็นจุดจบอย่างน้อยซาบรีนาได้เห็นความยุติธรรมจนสุดทางและมีกำลังใจพอที่จะให้อภัยฆาตกรน้องสาวแต่ด้วยคดีเจสสิกา ลาลจบลงตรงนี้ก่อนจากกันถ้าทุกคน